สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังอีกแล้
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะอยู่กับเราสองคนนะคะแน่นอนว่ามีเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงนะคะมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ
ว ค่ะ
มาเริ่มกันที่คุณแม่สุดแซ่บเลยนะคะสำหรับคุณแม่ลูกสองนะคะที่นับวันยิ่งสวยขึ้นมากๆสำหรับสาวโอปอล์ปาณิสราอารยสกุลนะคะที่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณแม่โอปอล์เนี่ยหุ่นเป๊ะมาก
เออ เฮ้ย เออ
แถมยังสุขภาพดีสุดๆเลยนะคะล่าสุดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางนักข่าวว่าตอนนี้เอวคุณแม่ยี่สิบสี่จ้ะ
เฮ้
เอวยี่สิบสี่จ้ะ
ย โอ้โหดูแลตัวเองยังไงดีข่นาดนี
ใช คุณแม่บอกว่าคุณแม่โอปอล์บอกว่าน้ำหนักลดลงจากตอนที่ตอนนั้นมีลูกใช่ไหมหลังคลอดลูกลดลงมาเกือบยี่สิบโล
้ อ่ะ โอ้ โอ เอ็ม จีมากเออ
ใช่หลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้แล้วคุณแม่น้ำหนักเท่าไหร่คุณแม่บอกว่าตอนนี้น้ำหนักก็เหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละไม่ได้แบบ
อื ม
น้อยจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะคุณแม่บอกว่าไม่มีวิธีการลดน้ำหนักสำหรับวิธีการลดน้ำหนักนะคะคุณแม่โอปอบอกว่าไม่มีตัวช่วยใดๆเลยนะคะไม่ใช้ทางลัดไม่มีอาหารเสริมเลย
อ่า อืม อ่า
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้วคุณแม่บอกว่าถ้าลดเร็วแบบกินอะไรพวกเนี้ยมันลดเร็วแล้วเดี๋ยวมันจะ
โยโย่
ใช่โยโย่มันจะเด้งกลับมาอ้วนเหมือนเดิมหรือว่าอ้วนหนักกว่าเดิมอีกคุณแม่ก็เลยบอกว่าเลยโฟกัสที่การออกกำลังกายแล้วก็การควบคุมอาหารถูกต้อง
เออ เออนั่นแหละโยโย่ ก็คุมอาหารเออ
ส่วนทางด้านคุณหมอโอ๊คนะคะสามีก็ช่วยดูแลในเรื่องของ อาหารดูแลควบคุมนะคะคุณแม่โอปอบอกว่าพี่โอ๊คเนี่ยเห็นพี่โอปอเนี่ยลดน้ำหนักก็ดีใจที่แบบลดน้ำหนักแบบถูกวิธีเขาก็โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์จากคุณแม่โอปอกันเลยค่ะ
อืม อืม
เหลือเท่าไหร่ครับพี่ปอย
เอ่อ ถ้าถ้าวันนี้ถ้าลองวัดมา
ยี่สิบสองได้ไหมคะ
เท่าไหร่นะยี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ โอ้
ไม่ได้เล็กเพราะว่าสะโพกปอใหญ่ คนคนก็เลยเข้าใจว่าเอวมันเล็กแต่จริงๆก็คือยี่สิบสี่ปกติค่ะ เอ่อ ลดลงมาจริงๆตอนนี้น้ำหนักก็จะ ผอมกว่าตอนแต่งงานนิดหน่อย ค่ะ ไม่กล้าบอกน้ำหนักเลย เพราะว่าบอกมาก็คือคนน้ำหนักปกติคนนึงไม่ได้ผอมอะค่ะแต่ว่า ถ้าถามว่าตั้งแต่คลอด ตอนคลอดกับตอนนี้มันก็ลดมาประมาณจะยี่สิบโล
โอ้
อุ้ยให้พี่ลดเธอะตอนนั้นพี่ไม่ได้จริงๆ ที่แรงบันดาลใจเพราะว่า เอ่อพอคลอดน้องปอก็ เลี้ยงลูกให้นมก็คือปล่อย ตัวเองกินดีๆอยู่กับลูกเลยอะไรเงี้ยจนพอลูกโตแล้วเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองให้ ตอนตอนตอนลูกเล็กๆแล้วเรายังน้ำหนักมากกว่านี้ วิ่งตามลูกแล้วเราเหนื่อย เวลาลูกว่ายน้ำปีนเขาเราก็แบบ อยากมันไม่คล่องตัวค่ะพอลูกโตไปโรงเรียนเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีข้ออ้างแล้วนี่นาที่เราจะกลับมาดูแลตัวเองก็เลย ออกกำลังกายกลับมากินระวัง ซึ่งสามปี ที่ใช้เวลาลดแบบค่อยๆลด ค่อยๆลดมันไม่โหมเลยเพราะว่าเหมือนปอปอลดน้ำหนักมาตลอดชีวิตอะเหมือนอยู่ดีๆลดเร็วๆแบบมีทางลัดเยอะๆเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยแป๊บเดียวมันก็เด้งอะค่ะตอนตอนหลังเลยได้บทเรียนว่าไม่เอาละค่อยๆลด ใช้เวลาสามปีกว่าที่มันจะค่อยๆลดอะค่ะ
สามีว่ายังไงคะเห็นหุ่นใหม่
ก็
เหมือนได้แฟนใหม่อย่างงี้ไหม
แบบ ระหว่างทางก็คือเพื่อนหรือว่าพี่โอ๊คหรือว่าครอบครัวก็คอย support แหละมันโตแล้วจะไม่มีเวลามันมันจะไม่มี moment ที่แบบเพื่อนลดน้ำหนักแล้วชวนไปกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะ support กันว่าอ๋อกำลังกำลังดูแลตัวเองก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับสาวๆคนไหนเนาะที่แบบอยากลดน้ำหนักก็เอาคุณแม่โอปอเป็นตัวอย่างได้ก็คือแบบ
เออ ควบคุมดีกว่าเออ
ควบคุมอาหารไม่มีตัวช่วยใดๆคุณแม่บอกว่า
อืม
ไม่ต้องรีบเนี่ยอันนี้คุณแม่โอปอบอกว่าใช้เวลาประมาณสามปี
เหรอ
รู้ตัวอีกทีก็คือเสื้อผ้าในตู้อ่ะคือต้องเปลี่ยนไซส์หมดเลย
เออ และดีเนาะอยากเป็นบ้างช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้นไม่หยุดเลยอ่ะมาต่อมาปิดท้ายกันที่หนุ่มตูมตามยุทธนาดีกว่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวันวาเลนไทน์ได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอคุณอาหลีหรือว่าแฟนสาวนั่นเองแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยเออหลังจากที่คบหาดูใจกันมาพักใหญ่เลยก็ว่าได้เนาะเอองานนี้นักข่าวเนี่ยเจอก็เลยถือโอกาสได้ถามถึงเรื่องงานแต่งสักหน่อยว่าจะอะไรยังไงงั้นเดี๋ยวไปฟังจากปากของหนุ่มตูมตามกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เก็บเงินรอแต่งงานยังไง
เออเร่งทำงานเพราะว่าหาสินสอดหรือเปล่า
ก็รอไปเรื่อยๆครับ <chuckles> หมายถึงว่าให้เขาทำงานไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ รอแต่งงานนี่ต้องต้องต้องรอแบบเจ้าตัวเขาพร้อมด้วยนะครับเพราะว่าคือขอกันไว้ก่อนผมผมผมถือว่า ขอหมั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เรารักเขาอะไรเงี้ยครับเราเรารักกันเราเรา เรารู้สึกว่าเจตนามันมันโอเคแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยที่เหลือคือจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องอื่นครับใช้ชีวิตกันไปทำงานกันไปถึงเวลาที่มันเหมาะสมเนี่ย ยิ่งช่วงเวลาแบบนี้ผมว่าในการในการจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองไปด้วยเพราะว่าเราใช้ชีวิตไม่ได้ปกติกันนะครับ
คือทำให้เขามั่นใจใช่ไหมว่า เขา
ใช่ครับอยากให้มั่นใจอยากให้มั่นใจว่าแบบ ใช้ชีวิตไปแล้วก็ทำงานให้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยยังไงเราก็เราก็ต้องไปถึงวันนั้นแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
เล่าถึง moment ตอนที่คุกเข่าขอเขาแต่งงาน
moment วันตอนนั้นหน่อยเออ ไม่ตัด
ปกติมากเลยครับจริงๆผมแค่รู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นเรื่องแบบความแบบพิเศษไปมากกว่า แค่ผมรู้สึกอยากให้เขาอยากให้เขาได้ในทุกสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับอะไรเงี้ยครับ ครับ
เขาเขาพอรู้มาก่อนไหมคะว่าเราจะขอเขาอะไรเงี้ย
รู้ รู้ผมเป็นคนปิดไม่เนียน ใช่ ใช่ครับ แต่ก็แต่ก็ถึง moment จริงๆก็ตื่นเต้นกันแหละครับครับ
เออวางแผนยังไงบ้างตอนนั้น
เรา เตรียมตัวไง
ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะเลยครับ ซื้อแหวนก็พอแล้วครับ
เออ
<chuckles> ครับผม
เป็นที่ไหนยังไงคะตอนนั้น
เอ่อสะพานพุทธครับผม
สะพานพุทธทำไมอ่ะทำไม
สงสัยดูหนังฝรั่งเยอะมั้งเนี่ย
เออ
ชอบขอกันตามสะพานอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศใช่ไหมเอาบรรยากาศ
ใช่เราก็ เราก็อินดี้กันมากครับเราไม่มีการเตรียมงานทีมงานอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย ก็ตั้งกล้องถ่ายกันเองอะไรเงี้ยเพราะว่าผมถ่าย vlog อยู่แล้ว ถ่าย vlog ถ่ายแบบ YouTube อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ไปถ่ายกันอะไรเงี้ยแล้วก็ก็คุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็เออขออะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นเราพูดยังไงบ้าง
ตอน
ไม่ได้พูดอะไรมากครับ
ว่าแต่งงานกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อแค่บอกว่า เออ
เริ่มเริ่มยังไงเริ่มยังไง
เรา เออแต่งงานกันไหมแค่นั้นเลย
เขาตกใจไหมตอนนั้น
อะไรเงี้ย ก็อึ้งๆนะก็อึ้งๆอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่มากหรอกครับเพราะว่าเหมือนรู้เขารู้เยอะกว่าผมอีก
เขารู้แล้ว
เหมือนมีเซนส์ใช่ไหมเหมือนมี
เขาเขาเขาเล่าให้ฟังยังไงไหมว่าเขาจับไต๋เราได้ยังไงบ้าง
<laughs> ก็จริงๆก็ก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วแหละอยู่ดีๆก็จะชวนไปซื้อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็แบบอาโอเคๆแต่แต่อันนั้นมันไม่ได้สำคัญมากครับจริงๆมันสำคัญตรงที่ว่า ไอ้เรื่องระหว่างผมกับน้องเนี่ยเราค่อนข้างคุยกันตลอดเวลาเราค่อนข้างที่จะปรึกษาหารือกันแทบจะทุกๆเรื่องมันเลยทำให้ ทุกอย่างที่ที่เราตัดสินใจทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมัน private ยากมากครับมันหลบหลีกยากมากที่จะให้เขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจถึงขั้นคุกเข่าขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน
ก็ผมรู้สึกว่า มัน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 ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมีความรักในครั้งนี้จริงๆผมเคยให้สัมภาษณ์พี่นักข่าวไปหมดแล้วว่า ว่า มันเกิดขึ้นยากมากในความรักครั้งนี้เพราะว่าเพราะว่าผมแบบ คิดคิดเยอะมากเตรียมการเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่เจอคนที่เรารู้สึกจริงๆอะเราก็จะไม่เริ่มมัน ก็จะไม่เริ่มแล้วก็คงไม่มีแล้วก็คงเฉยๆแล้วผมก็เลย ก็เลยเหมือนบอกว่าคือผมพูดเป็นกลางๆไว้เลยนะว่า ทุกในความสัมพันธ์เนี่ยการเริ่มครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยมันเริ่มต้นด้วย passion ของความรักที่ ที่เรารักเขาที่เราชอบในตัวเขาที่เรารู้สึกตื่นเต้นในตัวเขาอยู่เสมออะไรเงี้ยครับเราก็เลยเริ่ม แต่ถ้าพูดกันตาม fact ตามความเป็นจริงคือ เราไม่รู้จริงๆครับว่าเราจะรักกันไปได้ยาวแค่ไหนหรือเราจะเป็นยังไงเราไม่รู้เราแค่แบบอยู่กับทุกๆวันแหละครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า มันเป็นผมเลยผมเลยเรียกมันว่ามันเป็น เป็น last chance ครับ เป็นแบบโอกาสสุดท้ายแล้วอะสำหรับการที่จะใช้ชีวิตในฐานะของการมีความรักอยู่ในมืออะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เต็มที่เลย ผมก็ลุยเต็มที่อะไรที่ทำได้ทำให้หมด แล้วถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จมันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเราก็เข้าใจแค่นั้นเอง
ก็อย่างที่หนูตามบอกก็คือตอนนี้ก็คือเก็บตังค์อยู่นั่นเองนะจ๊ะที่ขอแต่งงานเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นการมั่นหมายเพื่อให้แบบ
อื ม ใช่แบบเออว่าฉันอะ
ผู้หญิงมั่นใจว่าเออยังไงก็ต้องไปถึงจุดนั้นแน่นอนก็คือแบบรักจริงอ่ะอืม
เออ เออ อะ จริงเราเองเราก็รอติดตามแล้วก็รออาจจะลุ้นเราอาจจะได้ไปร่วมเพราะว่าเราก็เป็นสื่อเออแล้วรอดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะรายการเม้าท์ข่าวดังของเราก็ได้จบลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงตรงผ่านช่องทางมาดามเม้าท์ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทางช่องทาง YouTube Madame Channel นั่นเองนะคะวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ